มาค่ะ บอกเลยว่าคันนี้สวยถูกใจคุณลูกค้าแน่นอนนะคะ เป็น Isuzu D-Max โฉมปี 2020 Hi-Lander M Pickup ราคาสุดพิเศษ 599,000 บาทนะคะ คันนี้ได้เข้ามาสีส้มเดิมๆ กระจังหน้าโครเมียม ตัดด้วยสีดำ piano black มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ด้านหน้า แล้วก็ตัวไฟใหม่แล้วเรียบร้อยนะคะ มาพร้อมกับแม็กแฟชั่นขอบ 18 บันไดขึ้นข้าง แล้วก็ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างเรียบร้อยแล้วค่ะ ตัวเปิดมีกันรอยมี keyless มาให้ด้วยค่ะ ติดกันสาดเดิมๆจากศูนย์เลย เดี๋ยวเราดูด้านท้ายกันบ้าง มาพร้อมกับกล้องหลัง แล้วก็แม็ก liner ลูกค้าขาไม่ช้ำไม่โทรมนะคะ รถสวยพร้อมใช้งานจริง ๆ เดี๋ยวเราไปดูออปชั่นภายในกันค่ะว่าคันนี้เขาให้อะไรมาบ้างไปชมกันค่ะปะว้าว นี่เลยค่ะลูกค้าขาโฉมปี 2020 นะคะ พวงมาลัย multifunction ทรงสปอร์ตเกียร์ออโต้ แล้วก็ตัวจอเดิมจากศูนย์เลยค่ะลูกค้าขาอันนี้ไม่ใช่รอยอะไรนะ ลูกค้าเป็นติดฟิล์มนะ สามารถแกะลอกออกได้ แต่เจ้าของเดิมนะคะ ติดไว้กันรอยเรียบร้อยไม่เอาออกเลยนะคะแล้วก็โหมดฟังก์ชันด้านล่างจุดเสียบ USB Power Outlet มีให้ครบ ตัวเบาะบ้างดีกว่านะคะ เบาะไอได้เข้ามาเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ เดี๋ยวเราลองไปนั่งดู feel ด้านหลังกันบ้างดีกว่าค่ะปะนี่ค่ะด้านหลังนะคะ ก็จะมีที่จับนะคะ ขึ้นข้างให้2ฝั่งเหมือนกันค่ะ ลูกค้าสล็อตแอร์ด้านหลัง 2.2 มุมเลยนะคะ แล้วก็นี่มีที่พักแขนช่องใส่แก้วน้ำมาให้เรียบร้อยนะคะ ใครที่สนใจไอบอกเลยว่าไม่ควรพลาดกับคันนี้เลย Isuzu D-Max โฉมปี 2020 ราคาสุดพิเศษ 599,000 บาทนะคะ ติดต่อเข้ามาได้เลยที่เบอร์ 0863157774 หรือเข้ามาชมรถได้เลยที่ดรีมคาร์บายกฤษฎากู๊ดคาร์ค่ะ บ๊ายบาย